อ้อแม่ช่อลำไยกำลังออกดอก ผลิผล พอได้กินนะครับ เก็บรักษาไว้ โอ้นี่พันธุ์ดีนะนี่ เบี้ยวเขียวนะนี่ เบี้ยวเขียวนะ สมัยเป็นแมสเซนเจอร์ ส่งไม้แถวน้ำทง น้ำโจ้ปะเหมือน เห็นเพิ่นตอนกิ่งชำ ขอซื้อเปิ้ลนะซื้อต้นกล้า50 บาท มาติดก้นรถเครื่อง วนอ้อมทิศอ้อมแดนนะคนก็ถามว่า คนที่ไหนมามัดกิ่งลำไยติดก้นรถ <laughs> คนสารพีโอ้คนสารพีมัดกิ่งลำไยติดก้นรถ <laughs> ความหมายคือนัยยะคือว่าสารพีนี้เพิ่นจะมีลำไยเยอะ แต่เราไม่มีเราเลยอยากจะปลูก เลยมาปลูกไว้จุดนี้นะครับ พอได้ร่มได้เงา ตกฤดูกาลมาก็ได้กินลูก ค่อยทำโซนนี้ดีๆนะครับ อ๋อกินเลยลูกกินเลย เดี๋ยวไปลาบ ให้อาหารเขา สองตัวผัวเมีย กินเลยลูกกินเลยไม่ต้องกลัวค่ะ เองกลัวข้าเองไม่ได้กินอาหารนะ กลัวข้ากลัวคนอื่นดีกว่า เองกลัวข้านะไปกลัวคนอื่นดีกว่าหรือกลัวหมาดีกว่า กินกิน ข้ามอบไว้ให้กินนะ ถ้าเองกลัวข้านะกลัวหมาดีกว่า กินเลยกิน เดี๋ยวเอาเจ้าเท้าไปเข้าร่มเข้าเงา กินกาแฟก่อน กินกาแฟอิ่มน้ำสำราญก่อนเดี๋ยวไปกวาดเพียวบริเวณ ตอนนี้ยัง ร่มอยู่ แต่อีกหน่อยไม่ได้นะ อีกหน่อยร้อนจ้าเลยนะ เนี่ยพร้อมกับมาถ่ายเอา มุขสัก แดดสาดส่องสวยงามครับ นี่ เณรน้อยยังยิ้มล่าเลยนะ เณรน้อยยังยิ้มล่าเลย สุกุลาวันเสาร์ นี่ครับโมกขศักดิ์สวยงาม โอ้สวยนะต้นนี้ สมัยก่อนซื้อที่กาดยังเนิงนะ จากพ่อค้าต้นอยู่ที่ถุงดำนะ มอกสักศอกเนี่ยมั้ง ถามซื้อว่าต้นละ300ไปซื้อมาคู่หนึ่ง ถ้าคู่หนึ่ง500ไหมวะ อ่ะเอาก็เอาวะ มาปลูกเลี้ยงไว้จุดหน้าบ้านนี่ครับพอจะโตได้อย่างนี้นะโอ้10 กว่าปีนะนี่ ไม่ใช่ปลูกแค่ เดือน2 เดือนเราจะได้ต้นขนาดนี้นะครับ10 กว่าปีอ่ะ กว่าจะได้สวยงามอย่างนี้นะครับ ขอบันทึกไว้นะครับ ความงาม จะอยู่ชั่วครู่แค่นั้น ชั่วครู่เวลาของเปิ้น อีกหน่อยก็ร่วงโรยราไปตามกาลเวลา ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ทุกสรรพสัตว์ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะ สวยได้ก็แก่ได้มา เกิดได้ก็ตายได้มา <laughs> เป็นสัจธรรมนะนี่สัจธรรมเด้อ สัจธรรมแอบแฝงในคำสอนเล็กๆนะครับ เป็นสัจธรรมนะครับ สวยได้ก็แก่ได้ เกิดได้ก็ตายได้ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ทุกสรรพสัตว์ ล้วน อนิจจัง ไม่มีจีรังยั่งยืน ทุกสรรพสัตว์ล้วนแต่ ไม่จีรังยั่งยืน มีเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ฉะนั้นไซร้อย่าได้รบกวนกัน อย่าได้เบียดเบียนกัน อย่าได้รบกวนเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นะเล็กนะ ไปไหนลูก ไปไหน ไปไหนครับ ไปไหน หาช้าง โอ้ <laughs> หาช้าง โอ้ คู่ช้างเลย โอ้ แมวคู่ช้างเนี่ย แมวคู่ช้างได้เหมือนกันเด้อ ใครว่าแมวคู่ช้างไม่ได้ แมวขี่ช้างได้เลยเห็นไหม <laughs> แมวขี่ช้างได้เลยนะลูก หอเจ้าปู่นี่เด้อ สาธุ สาธุ ดูเองเด้อ เลขหอเจ้าปู่ คู่บารมี ใครดูดีๆ จะเห็นเลขเปิ้นนะ เนี่ย เลขเปิ้นอยู่ตรงนี้เด้อ ไม่ได้ชี้นำ คิดเซนส์ตามแล้วจะรวยได้ ขอบอก ขอบอก เปิ้นให้ โชคลูกหลานมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะ แต่ต้องดูเองนะ ดูเองเด้อ วันนี้ ไม่ได้ชี้นำนะ แต่ถ้าทำตามแล้วจะรวย